นายอุทัย สุริยมาตย์ ครูสุนทรียสร้างสรรค์งานศิลป์แห่งโรงเรียนเมืองจำปาขัน อำเภอสุวรรณภูมิ วันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกา รองศาสตราจารย์ดรกชพร นำนาผล อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด เป็นประธานคณะกรรมการคัดเลือก ครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Princess มหาจักรี Award เพื่อประเมินผลงานเชิงประจักษ์ ครูผู้เสนอชื่อเพื่อได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายนายอุทัย สุริยมาตย์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเมืองจำปาขัน อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพระครูวิบูลย์ เกติยานุรักษ์ เจ้าคณะตำบลจำปาขัน เจ้าอาวาสวัดธาตุพันขัน ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองจำปาขัน ผู้บริหารสถานศึกษา ศึกษานิเทศ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน ผู้แทนศิษย์เก่า คณะครู นักเรียน ตัวแทนผู้ปกครอง ให้การต้อนรับและเข้าร่วมการประเมิน นายอุทัย สุริยมาตย์ เป็นครูผู้รักษาเอกลักษณ์วัฒนธรรมด้านศิลปะ ใช้กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนด้านศิลปะ พัฒนาผู้เรียนด้านอารมณ์และความเป็นเหตุผล รวมทั้งพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา สนับสนุนเด็กให้แสดงออก ชื่นชมต่อธรรมชาติ การเคลื่อนไหว ดนตรี ศิลปะ ความไพเราะ สิ่งสวยงามต่างๆ ฝึกให้เด็กใช้ประสาทสัมผัสให้สัมพันธ์กันอย่างเหมาะสม ส่งเสริมให้สังเกตมีไหวพริบ คิดสร้างสรรค์ รู้จักควบคุมตนเอง สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และมีลักษณะนิสัยที่ดีงาม นายอุทัย สุริยมาตย์กล่าวว่า ตนเองมีความเชื่อว่า เด็กทุกคนสามารถสร้างงานศิลปะได้ ตามความชอบและศักยภาพของแต่ละบุคคล ครูจึงให้โอกาสเด็กทุกคนได้ทดลองทำเพื่อค้นพบกับความถนัดของตนเอง และประเมินผลงานตามพื้นฐานและความสามารถของแต่ละคน ถ้าวันนี้หนูวาดสวยกว่าเมื่อวาน คือตัวหนูพัฒนาตนเองแล้ว ทั้งนี้คณะกรรมการได้เยี่ยมชมนิทรรศการศิลปะมีชีวิตและหอศิลป์ภายในโรงเรียน ซึ่งจัดเป็นนิทรรศการงานศิลปะที่สวยงามทรงคุณค่า เป็นผลงานด้านวิจิตรศิลป์จากศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน โดยครูอุทัย สุริยมาตย์ได้สร้างการเปลี่ยนแปลง นำทักษะงานทางด้านศิลปะไปศึกษาในระดับที่สูงขึ้น ส่งผลให้ประสบผลสำเร็จในการประกอบอาชีพ เช่น เป็นอาจารย์สาขาวิชาจิตรกรรมไทย ภาควิชาศิลปะ และอาจารย์สอนสาขาจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ วิทยาลัยเพาะช่างเป็นต้น
สิบปีที่อยู่เมืองจำปาขัน เห็นแวว เห็นแววคุณครูไทย เด็กอะไรก็ไม่รู้ขยัน ขยัน เป็น เป็น เป็นอะไร ขยันเป็น บอกอะไรไม่ถูกอะขยันไม่ได้กลับ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนทำงานหามรุ่งหามค่ำ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานด้าน ศิลปะ นะครับ ผลงานปรากฏกับ สาธารณะมากมาย รางวัลที่ยิ่งใหญ่ตอนที่กระผมได้รับออยู่ร่วมกับคุณครูไทยก็คือส่งนักเรียนไปแกะเทียน พรรษาที่ ที่อุบลราชธานี ครั้งที่หนึ่งเลย ได้รับรางวัลประธานจาก ฟ้าหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพันนวดี นะครับ พร้อมกับเงินรางวัลอีก สองหมื่น เป็นรางวัลที่พวกเราชื่นชม เป็นรางวัลที่ ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่ง นะครับ ชื่นชมมากนะครับ พี่ๆน้องๆผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ด้านหลังพี่น้องชุมชนชาวเมืองจำปาขัน โดยการประสานของคุณครูไทย นะครับ ก็เรียนว่า รางวัลนี้เป็นรางวัลที่ ทรงคุณค่ายิ่งนะครับ อยากจะเห็น คุณครูไทยประสบความสำเร็จในชีวิตราชการจากความมุ่งมั่นพัฒนา แล้วก็จากความ เอื้ออาทรของท่าน
ความรู้ตรงนั้น ได้เอาสิ่งที่ดีตรงนั้น มาสู่การถ่ายทอด มาสู่การจัดการเรียนการสอนอย่างเต็มรูปแบบ อันนี้ พอผมมีโอกาสได้ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ต่อจากท่านผู้อำนวยการธินกรโสรถาวรนะครับ ท่านผู้อำนวยการธินกรโสรถาวรทำผู้อำนวยการระดับเก้าที่ตรงนี้ ได้ทีมงานคุณครูอุทัยคุณครูสำลีและก็เพื่อนครูที่ตรงนี้ช่วยเหลือ นะครับ เป็นผลงานเป็นชิ้นงาน ผมอยู่ร่วมกับคุณครูไทย จนถึงปี สองพัน
รับประสบการณ์ตรงส่งผลให้ลูกศิษย์ประสบผลสำเร็จ อาทิด้านศิลปะดนตรี ได้รับรางวัล จากการประกวดแข่งขัน ในระดับชาติมาโดยตลอด เป็นผู้รักธรรมชาติชอบปลูกต้นไม้ จัดภูมิทัศน์ในบริเวณโรงเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนการสอน ปฏิบัติตัวเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงาน ชุมชน เป็นผู้ที่มีความสุภาพ
ของคุณครูอุทัยสุริยมาศนะคะ เป็นศิษย์เก่าที่นี่นะคะ คุณครูอุทัยสุริยมาศก็ได้สอนศิลปะนะคะ มี สอนในด้านอื่นๆด้วยนะคะ นอกจากศิลปะก็จะมี เป็นการทำ เอ่อ คณะกรรมการนะคะ สภาในโรงเรียนนะคะ ซึ่งดิฉันก็ได้รับเกียรตินะคะ คัดเลือกให้เป็นประธานประจำโรงเรียนค่ะ เป็นประธานนักเรียน ได้ความได้รับความไว้วางใจนะคะ จากคุณครูอุทัยสุริยมาศแล้วก็เด็กๆภายในโรงเรียนค่ะ นอกจากนี้นะคะจาก ประธานนักเรียนสู่ประธานเขตค่ะ ยัง ได้รับคัดเลือกนะคะ ให้เป็น ได้รับโล่เกียรติคุณค่ะ ได้รับเป็น เด็กและเยาวชนดีเด่นนะคะ ณวันที่ณวันที่ สิบสี่ มกราคมค่ะ สองห้าหกศูนย์ นะคะ ณ ทำเนียบรัฐบาลค่ะ ซึ่ง นายธีรเกียรติเจริญศิลป์เศรษฐศิลป์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้มอบให้นะคะ ในรางวัลนี้ก็ขอขอบคุณ คุณครูอุทัยซึ่งเป็นผู้สนับสนุนนะคะที่
อยู่ชั้นประถม ซึ่งคุณครูไทย ก็ไม่ได้สอนในช่วงชั้นประถม แต่คุณครูอุทัยก็สามารถให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาแก่นักเรียนทุกคนได้ พอขึ้นม หนึ่ง หนูก็ได้มีโอกาสเรียนวิชาศิลปะกับคุณครูไทย ซึ่งท่านสอนเป็นวิชาหลักของท่านอยู่แล้ว ท่านก็มีเทคนิคในการสอน เช่น เปิดสื่อให้ดู วาดให้ดู และท่านก็มีเทคนิคให้นักเรียน พัฒนาตัวเอง ลองฝึกฝนตัวเอง คืองานงานเสริมเพิ่มทักษะ คือเป็นการวาดภาพลายเส้น drawing ไปส่ง อาทิตย์ละหนึ่งชิ้น จนทำอย่างนี้จนหมดเทอม แล้วคุณครูก็คอยให้คำแนะนำติชม และซึ่งคุณครูไทยได้เห็นแววหนูว่าหนูมีแววในการวาดเส้น คุณครูไทยก็เลยให้คำแนะนำและหนูก็ไปฝึกฝน จนขึ้นม สอง จนหนูได้ไปแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติที่บุรีรัมย์ได้รับรางวัลเหรียญทองลำดับที่ สามสิบหก จนขึ้นม สอง คุณครูไทยก็เห็นว่าหนู สามารถทำงานที่ยากขึ้นได้ และหนูก็พยายามฝึกฝนตัวเอง คุณครูอุทัยก็คอยให้แนะนำ คอยให้คำแนะนำตลอด จนหนูได้ไปแข่ง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนที่ ศรีสะเกษจนได้รับรางวัล เหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่งคะแนนเต็มร้อย ซึ่งเป็นรางวัลที่หนูภาคภูมิใจมากๆ หนูไม่คิดว่าหนูจะได้คะแนนเต็มร้อย พอขึ้นม สาม ปีนี้ก็ได้มีการจัดงานศิลปหัตถกรรม ซึ่งเนื่องจากสถานการณ์โควิด แต่หนูก็พยายามฝึกฝนฝีมือตัวเอง จน วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาที่ผ่านมานี้ หนูก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันรายการศิลปกรรมเพาะช่าง คุณครูไทย คุณพี่สกลมาลี และคุณพี่รัตนาสุจริต ซึ่งสองคนนี้เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนเมืองจำปาขัน และตอนนี้เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่วิทยาลัยเพาะช่าง ได้ชักชวนให้หนูไปเข้าร่วมแข่งขันในหัวข้อลายพันธุ์พฤกษาในวรรณกรรมไทย จนหนูได้รับรางวัลดีเด่นเป็นเงินสด สองพัน บาท แล้วก็วัสดุอุปกรณ์จาก ดี เจ Art มูลค่า สองพัน บาท หนูก็ไม่คิดว่าหนูจะได้รับรางวัล เพราะว่าเนื่องจากผู้เข้าร่วมการแข่งขัน
คณะกรรมการสถานศึกษา รู้สึกดีใจนะครับที่เห็นหลายๆท่านคณะกรรมการทุกท่าน ซึ่งผมก็ได้ร่วมงานกับท่านคุณครูไทย สุริยมาศหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นงานระดับชุมชนกีฬาชุมชนสัมพันธ์เพื่อที่จะให้ชุมชนได้เข้ารู้ร่วมกันกับที่หนักที่เหนือไปกว่านั้นก็คือร่วมกันจัดกิจกรรมพระป่าที่สร้างหอประชุมอยู่ข้างหลังเราเนี่ยล้านกว่าบาทที่ไม่ได้ใช้งบประมาณจากภาครัฐและอีกด้านในปีถัดมาก็เป็นอาคารอนุบาลนี่ก็เกือบล้านเช่นกันนะครับด้วยการขับเคลื่อนของคณะกรรมการสถานศึกษาคุณครูของโรงเรียนเมืองจำปาขันทุกท่านผู้ที่ขับเคลื่อนที่อยู่แล้วก็ไปอยู่ที่มหาสารคามก็คือท่านผอ.
ปะดนตรีนะคะเอ่อเรียนเห็นสุนทรียะที่อบอวลไปทั้งโรงเรียนนะคะ เด็กตั้งแต่ปเล็กๆจนถึงตัวโตสุดนะคะ เกิดสุนทรียะทางดนตรีทางศิลปะ เพราะมาจากต้นแบบของคุณครูนะคะ ซึ่งตรงนี้หาได้ไม่ง่ายนะคะในสังคมทุกวันนี้นะคะวิธีการที่ดิฉัน observe ท่านนะคะ เวลามานิเทศเนี่ยดิฉันเห็นไม่ว่าจะเป็นความรักความสุขที่เด็กเกิดอย่างแท้จริงนะคะ แรงบันดาลใจที่เด็กมีอาจารย์อุทัยสร้างได้นะคะ สร้างทุกวันทุกวัน วิธีการของอาจารย์อุทัยเนี่ย active learning มากนะคะ มีการฝึกฝนอยู่เสมอนะคะ ให้ทฤษฎีแล้วก็ฝึกปฏิบัตินะคะ จัดบรรยากาศ จัดสภาพแวดล้อม สื่ออุปกรณ์ ห้องปฏิบัติการทางศิลปะนะคะ ซึ่ง มันเป็นธรรมชาติของที่นี่ มาถึงสอนอมาสอนอไปนู่นแหละ แล้วก็ไปนั่งดูเด็กวาดรูป ไปนั่งดูเด็กกำลังทำงานศิลปะกันนะคะ ดิฉันก็มานิเทศที่นี่ทีไรก็มีความสุขทุกครั้ง เชื่อมั่นว่าทุกท่านที่เห็นงานศิลปะแล้วต้องมีความสุข ทุกท่านอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ก็ ส่วนรางวัลต่างๆที่ท่านได้มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เกิดกับเด็ก ที่เกิดกับชุมชน ที่เกิดกับตัวท่านนะคะ ตัวท่านเองเนี่ย เขตนี่เชียร์ให้ส่งรับรางวัลนู่นนั่นนี่ เยอะมากนะคะ ท่านไม่สนใจรางวัลนะคะ ทำงานด้วยหัวใจ หายากนะคะ คนแบบนี้ ทำงานด้วยหัวใจเพื่อให้ลูกๆได้มีคุณภาพ ลูกๆสำเร็จ อาจารย์อุทัยนั่งยิ้ม มองดูความสำเร็จของลูกๆนักเรียน พี่ส่งนั่นหน่อย ส่งโอเบกอวอร์ดหน่อย ส่งนี่นี่นี่ พี่ไม่ชอบ พี่ไม่ชอบ ดิฉันได้ทราบทราบข่าวว่าท่านถูกเสนอชื่อเพื่อเอ่อ เป็นครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีในวันนี้
ห่างไกล แต่ไม่ว่าเมื่อใดนะคะที่คุณครูอุทัยปั้นเด็กเพื่อที่จะไปแข่งขันหรือว่าไปต่อสู้ในเวทีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ราชการของเราแข่งขันหรือแม้แต่ การขอใช้คำว่า พาเด็กไปหาประสบการณ์ล่ารางวัลต่างๆ โรงเรียนเมืองจำปาขันจะต้องมีชื่อติดอันดับไม่ top one ก็ top three top five ทุกๆ ครั้ง นี่คือผลงานที่เกิดจากความทุ่มเทเสียสละนะคะ พี่อุทัยถือว่าเป็น ผู้ที่ ทำงานไม่ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยนะคะ
สุริยมาศซึ่งมีโอกาสได้ร่วมงานกับคุณครูไทยหลายหลายเรื่อง โดยเฉพาะเมื่อใดที่เขตพื้นที่ของเรามีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประเมินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงนิทรรศการหรืออะไรต่างๆผมจะมองเห็นในภาพของคุณครูอุทัยที่ ทุ่มเทเสียสละนะครับนี่คือครูที่ทุ่มเทเสียสละไม่ไม่เว้นเสาร์อาทิตย์ไม่ว่าเวลากลางวันหรือเวลากลางเวลากลางคืนนะครับเรามองเห็นว่าคุณครูอุทัยเนี่ยเมื่อเราร่วมงานเรามีความรู้สึกเป็นสุขมีความสุขใจท่านมีความ เขาเรียกว่า ให้เปิดโอกาสให้ลูกศิษย์ทุกคนในการที่จะแสดงความสามารถโดยเฉพาะเราชื่นชมในเรื่องของการที่เปิดโอกาสให้เด็กได้มีโอกาสแสดงออกเชิงศิลปะซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านถนัดและเป็นสิ่งที่ท่านชื่นชอบนะครับเรามีโอกาสได้ร่วมงานกับคุณครูไทยก็คือเมื่อใดที่เขตพื้นที่มีการจัดนิทรรศการนะครับก็จะเชิญโรงเรียนเมืองจำปาขันไป ไปเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้การจัดนิทรรศการของเรามีความเข้มแข็งและยิ่งใหญ่เรามองเห็นตรงตัวของนิทรรศการก็คือคุณครูอุทัยและท่านผอ.และคณะคุณครูให้ความร่วมมือนี่คือความร่วมมืออย่างเข้มแข็งนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูอุทัยเป็นบุคคลที่ ไม่มีคำใดที่จะเอ่ยออกมาได้ว่าคุณครูอุทัยก็คือปูชนียบุคคลของลูกๆนักเรียนของเมืองจำปาขันจากรุ่นสู่รุ่น จนกระทั่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีบทบาทในแต่ละชีวิตของแต่ละคน แต่สิ่งที่อยู่ในหัวใจของลูกศิษย์ของคุณครูอุทัยก็คือเรื่องของศิลปะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิต และสามารถที่จะนำมาไปประกอบอาชีพสุจริตเป็นคนดีของสังคม
ก็กราบขอบพระคุณสำหรับคำถามนะครับ ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน ก็จะมีป้ายป้ายหนึ่งที่ผมติดไว้ข้างหน้านะครับก็พยายามให้เด็กได้สังเกตได้เห็นว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนเพราะบางทีเราสอนมันก็ยังไม่เห็นกระบวนการไม่เห็นภาพชัดเจนแต่ว่าก็อาศัยว่าในเรื่องของการทำให้ดูเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบ ให้เด็กบางทีเด็กอาจจะไม่เข้าใจหรือไม่ไม่ทราบว่าครูทำอะไรแต่ว่า ด้วยการทำบ่อยๆก็คือความขยันทำทำเป็นนิเป็นนิสัยนะครับในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ในที่ตรงนี้ไม่ว่าจะด้านเรื่องของการสอนเรื่องของการทำงานเรื่องของการปฏิบัติตัวนะครับ สิ่งต่างๆที่ทำก็เพื่อเป็นตัวอย่างให้เด็กเราสอนด้วยการทำให้ดู บางทีเด็กอาจจะไม่เข้าใจอย่างที่ผมว่าเพราะว่าเด็กก็คือเด็กครูทำอะไรบางทีถ้าเด็กเขาสนใจเขาก็จะมาเดินดูมายืนดูหรือบางคนก็จะมาช่วยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่เด็กก็จะหาหาแบบนี้ในสังคมทุกวันนี้ยากแต่ว่าในส่วนนี้ก็จะมีบางส่วนนะครับที่เห็นว่าคุณครูทำแล้วก็อยากมาช่วยแล้วสิ่งที่ที่ผมทำก็เหมือนกับว่าคุณครูที่เคยสอนว่า ถ้าอยากเป็นให้เดินไปหาอย่าเดินหนีถ้าเมื่อไหร่เดินหนีแสดงว่าคุณก็คงจะไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่ผมเป็นผมได้ก็คือจากคุณครูสมัยก่อนนะครับก็ท่านสอนท่านบอกวิธีการก็เหมือนกับกระบวนการที่ผมทำในส่วนที่ เด็กสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานทำงานศิลปะได้ซึ่งเป็นวิชามีทั้งศาสตร์และศิลป์เพราะว่าศิลปะมันใช้ความคิดสร้างสรรค์ความคิดสร้างสรรค์ต้องก็ต้องบวกในเรื่องของการทำบ่อยๆทำซ้ำๆบ่อยๆฝึกเรื่อยๆนะครับโดยอย่างที่นำเสนอเมื่อกี้มีนักเรียนที่มาเสนอก็คือในเรื่องของการวาดเส้นก็เป็นนวัตกรรมหนึ่งที่ผมได้มาจากคุณครูที่อาชีวศึกษาร้อยเอ็ดซึ่งท่านก็เป็นแบบนี้ท่านก็สอนคอยบอกเหมือนกับลูกศิษย์ที่ที่เคยไปเรียนด้วยนะครับว่า งานเสริมงานเสริมในที่นี้ก็คืองานเสริมเพิ่มทักษะผมจะใช้ชื่อนี้ ให้เด็กได้วาดเพราะว่าพื้นฐานในการทำงานศิลปะคือวาดเส้น ถ้าคุณเก่งวาดเส้นคุณแม่นวาดเส้น คุณก็จะไปต่อยอดไปสร้างสรรค์ผลงานศิลปะในแขนงอื่นๆได้เพราะว่าการทำงานศิลปะก็ต้องสเก็ตต้องออกแบบ แล้วก็จะเอาแบบไปดีไซน์ไปทำไปคลี่คลายไปทำเป็นผลงานขึ้นมาซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเด็กที่อยู่ม หนึ่ง ขึ้นมาใหม่นะทุกคนผมก็จะให้วาดภาพลายเส้นเอาตามที่ถนัดเอาตามความชอบแล้วแต่คุณอยากเขียนอะไรต่างๆก็เขียนมามามาส่งคุณครูก็จะตรวจมีการบันทึกเรียกมาคอมเมนต์มาให้ความรู้มาปรับมาปรุงมาแก้อะไรต่างๆหลายๆคนก็จะได้เขียนซ้ำๆบ่อยๆเมื่อทำซ้ำบ่อยๆนะครับมันก็เกิดทักษะ วิธีการอันนี้คือเก่งไม่กลัวกลัวขยันก็จะเป็นคำที่พูดเล่นๆกับเด็กนะครับอันนี้ ทำบ่อยๆแล้วส่วนหนึ่งเด็กที่มีความสนใจและเราเห็นว่าเด็กมีแวว เราก็จะเรียกมาว่าสนใจไหมอยากเป็นไหมอยากทำไหมเพราะว่าเราก็จะมีห้องศิลปะมีวัสดุอุปกรณ์อะไรต่าง support ให้เด็กคืองานศิลปะเป็นวิชาที่ ที่หนักก็คือในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ซึ่งเด็กบ้านนอกนะครับผมกล้าการันตีว่าเด็กที่นี่ได้ใช้ของจริงแม้แต่ฝึกซ้อม ความรู้ในเรื่องของศิลปะนะครับซึ่งก็จะมีขั้นตอนคร่าวๆนะครับในในในทั่วไปที่คุณครูอ่าเป็น ในฐานะผู้สอนก็จะมีกระบวนการก็คือในเรื่องของการจุดประกายจุดประกายก็จะมีห้องศิลปะมีห้องหอศิลป์ที่ที่ท่านได้เห็นได้ชมนะครับเป็นการจุดประกายให้เด็กได้เห็น ได้ชื่นชมมีสูติบัตรมีสื่อผลงานมีตัวอย่างผลงานนะครับให้เด็กได้ใช้ได้เรียนรู้ได้เกิดทักษะประสบการณ์แล้วนอกจากนั้นก็จะวาดให้ดูก็จะเป็นการเขียนให้ดูสาธิตให้ดูเป็นการ
ค่ะ เป็นคนที่รูปร่างเล็กนะคะแต่ผลงานยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ คิดว่าผลงานขนาดนี้ทำงานมาขนาดนี้ จะต้องมีปัญหาอุปสรรค ถามอยู่สองคำถามค่ะ ว่าเคยย่อท้อไหม แล้วมีวิธีการจัดการกับปัญหาอุปสรรคหรือความย่อท้อนั้นอย่างไรค่ะขอถามสองคำถาม
ศึกษาว่าเออเราจะแก้ยังไงเราจะทำยังไงเพื่อให้งานนั้นออกมาดีที่สุดถึงแม้ว่ามันจะไม่เต็มร้อย แต่ว่าก็ดีกว่าไม่ทำไม่ได้ลองนะครับอันนี้ก็ก็จะเป็นว่าถ้าทำนะก็จะทำทำแล้วให้ดีที่สุดออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งหรือไม่เป็นแบบหนึ่งอย่างที่เราคาดหวังไว้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราได้รู้เราก็จะเอาสิ่งเหล่านี้ไปแก้ไปพัฒนาตัวเองก่อนถามว่าย่อไหมครับบางทีมันก็อาจจะบ้างแต่ว่ามันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับผมครับผมถึงบอกว่า ถ้าผมอยู่ที่นี่อีกประมาณสิบปีผมก็จะทำแบบนี้ครับเพราะว่าหลายท่านก็จะเห็นว่าสิ่งที่ท่านเห็นท่านท่านมาวันนี้นะครับแม้แต่ต้นไม้ที่ท่านเห็นนะครับที่เป็นร่มรื่นเนี่ย สอนเด็กนักเรียนการชำการเพาะการย้ายการบอนต้นไม้สิ่งที่ท่านเห็นนะครับขอได้ขอ ซื้อได้เป็นซื้อซื้อส่วนตัวก็ซื้อซื้อในนามโรงเรียนก็ซื้ออ่าขอส่วนใหญ่นะครับต้นไม้ต้นใหญ่ๆที่ที่ท่านเห็นเนี่ยเมื่อประมาณยี่สิบเจ็ดปีพอตอนนี้ ลูกแม่เขาเป็นคนปลูกครูพาทำแล้วลูกได้อยู่ร่มเงาเราก็จะพูดอย่างนั้นนี่แม่เธอนะในต้นนี้ผมจำได้นี่แม่เธอนะนี่ต้นนี้ปลูกก็เป็นเป็นเป็นเรื่องของกระบวนการในการทำงานถามว่าเหนื่อยไหมก็เป็นธรรมดาปกติเหนื่อยจนชินแต่ว่าเหนื่อยก็ไม่ท้ออันนี้ก็เป็นเป็นคำที่ผมพูดกับเด็กๆนะครับลูกกับคุณครูทุกท่านว่าถ้าทำได้ก็จะทำทำจนกว่าจะไม่มีแรงที่จะทำก็ก็ภาวนาตัวว่ายังไงก็
ทุกท่านนะคะดิฉัน เป็นความยิ่งใหญ่อย่างที่ดรพัชรีว่านะคะคนตัวเล็กแต่ว่านะรู้สึกผลงานยิ่งใหญ่ดิฉันอยากจะใช้คำคำหนึ่งสำหรับครูคนนี้เพราะว่านั่งฟังแล้วก็ปลื้มปิติยินดีนะกับผลงานกับทุกคนที่ให้คำนิยมชมเชยคุณครูอุทัยนะคะดิฉันอยากจะใช้คำว่าทำให้ดู อยู่ให้เห็นเป็นตัวอย่างนี่คือคงจะเป็นลักษณะของคุณครูอุทัยนะคะว่านะทำให้ลูกๆดูในเรื่องของศิลปะไม่ใช่งานที่จะทำแล้วมันจะเสร็จง่ายแต่มันเป็นงานที่ต้องใช้ทักษะความพยายามสมาธิอยู่ให้เห็นคุณครูอุทัยมันก็คงจะอยู่โรงเรียนทำงานนะอย่างนะเอาจริงเอาจังอยู่ตรงนี้แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณครูอุทัยเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างให้ทั้งลูกศิษย์ทั้งชุมชน ดิฉันจึงขออนุญาตนะกล่าวคำชมคุณครูอุทัยว่าขอชื่นชมครูอุทัยใจรักศิลป์ มีดวงจิตสั่งสอนศิษย์ มีจิตมั่น ครูทำงานด้วยใจไม่มุ่งรางวัล ครูสร้างสรรค์ศิษย์ก้าวหน้าพาสุขใจ ครูเก่งคิดเก่งคนเก่งงาน ศิลป์ประสานศิษย์ก้าวหน้าพาสดใส สร้างชื่อเสียงให้คนรู้จักทั่วไป ขอปรบมือให้ครูอุทัยเพชรเม็ดงามดิฉัน
ขอบพระคุณ